เช้าวันอาทิตย์ 22 มิถุนายน 2568 สุดลุ้น แม่ช้างกับลูกน้อยลงไปเล่นน้ำในสระ แต่เอ๊ะ ขึ้นมาได้แค่แม่ เหลือแต่ลูกช้างยืนแช่น้ำอยู่ข้างล่าง เจ้าหน้าที่เลยต้องรีบวางแผนเข้าช่วยเหลือ
เสียงดังจริงๆเลยตัวแค่เนี้ย ตัวเท่าตุลาเลย
เท่าตุลาเป๊ะเลย
เท่าตุลาตอนเจอเลย
แต่ก่อนจะไปดูคลิปการช่วยเหลือ ทุกคนลองตั้งใจฟังเสียงนี้ดูดีๆนะครับจำได้ไหมเสียงคุ้นๆแบบนี้
เสียงดังดีแท้
คล้ายเสียงของใคร เสียงร้องโวยวายลั่นไม่ยอมอยู่เฉย เหมือนเคยได้ยินที่ไหน แถมวัยยังใกล้เคียงกัน ทั้งเสียง ท่าทาง จังหวะดราม่าเล็กๆของเด็กงอแง ต่างกันแค่อย่างเดียวครับ ตัวหนึ่งแม่ไม่เฝ้า ส่วนตัวนี้แม่เขาเฝ้าดูอยู่ข้างๆ เป็นภารกิจเช้าวันอาทิตย์กับหัวใจที่ไม่เคยทิ้งกันครับ
เดี๋ยวเรียกมาช่วย
ไม่มีใครทำร้ายนะ อยู่เฉยๆ
เช้าวันอาทิตย์ 22 มิถุนายน 2568 เปิดฉากด้วยเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนหัวใจเต้นแรง แต่มาในแบบน่ารักและอบอุ่นหัวใจสุดๆ มีแม่ช้างกับลูกน้อยพลัดตกลงไปในสระน้ำกลางพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ฟังดูเหมือนเรื่องเครียดใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วเหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากการที่เขาเนี่ยลงไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสองแม่ลูก
โทรศัพท์คุณอยู่ไหนอ่ะ
เอาไม่ได้ถือลงมาให้เหรอ ไม่เว้ยหน้าเคาะหัวกันนะ
ทวนไปเอาเลยที่รถหน้ารถคอนโซลรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครทำลาย
แต่หลังจากเล่นเสร็จปัญหาก็เกิดขึ้น แม่ช้างสามารถปีนขึ้นมาได้เองอย่างชำนาญ แต่ลูกน้อยของเธอที่ยังไม่แข็งแรงพอติดอยู่ในสระน้ำนั่นเลยครับ
เสียงดังจริงๆเลยตัวแค่เนี้ย ตัวเท่าตุลาเลย
เท่าตุลาเป๊ะเลย
เท่าตุลาตอนเจอเลย
ส่งเสียงร้องเรียกอย่างน่าเอ็นดู ราวกับจะบอกว่าแม่แม่
อาหารมาถ่ายรูปหน่อยแล้วลูกเร็ว
ช่วยหนูด้วย
เอาเดี๋ยวเว้ย
เสียงดังดีแท้
อยู่ตรงนั้นนะลูกเอ้ยไม่ต้องลงมาหรอก
ในขณะที่แม่เองก็ไม่ได้จากไปไหนไกลเลยครับ เธอหลบซ่อนตัวอยู่เงียบๆใกล้ๆ เฝ้ามองดูลูกอยู่ตลอดเวลา เธอกำลังรอใครสักคนที่จะพอช่วยให้ลูกของเธอขึ้นมาจากตรงนั้นได้ครับ และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของภารกิจหัวใจ ที่ทีมเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานต่างรีบลงพื้นที่ทันที ทุกฝ่ายมุ่งมั่นเต็มที่ในการหาทางช่วยลูกน้อยให้ปลอดภัย ตอนแรกก็คิดกันอยู่ว่าจะเอารถแบ็คโฮเข้ามาเกลี่ยพื้นที่ แต่ด้วยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลและค่อนข้างแคบ แนวทางนี้เนี่ยไม่สะดวกครับ สุดท้ายทีมงานตัดสินใจเลือกวิธีที่อาศัยแรงกายและก็แรงใจ อุ้มลูกช้างน้อยขึ้นมาจากสระด้วยมือ ใช่ครับ ไม่ง่ายเลยครับ เด็กน้อยไม่ยอมง่ายๆแน่นอนครับ แต่ด้วยความตั้งใจของทีมงานทุกคน ความพยายามของทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ เสียงเชียร์เบาๆ และแรงบันดาลใจจากสายตาของแม่ช้างที่เฝ้ามองดูอยู่ไม่ห่าง
ต่อแขนต่อแขนต่อแขน ต่อแขนต่อแขน
เชือกคล้องด้วยเชือกคล้องด้วย เชือกคล้องเอวไว้ เชือกคล้องเอวไว้ ช่วยจับมือกันหน่อยเร็ว
ในที่สุดภารกิจนี้ก็สำเร็จครับ
เดี๋ยวจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนยังอ่อนแออยู่ ใจเย็นใจเย็นจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน พี่ เอาไว้งี้ก่อนเดี๋ยวผมประสานแป๊บนึง ปล่อยไม่ได้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนยังไปไม่รอด
ไปเขาเลย
ประคองแป๊บนึงประคองแป๊บนึง
เจ้าตัวเล็กถูกอุ้มขึ้นมาจากสระน้ำสำเร็จท่ามกลางรอยยิ้มของทุกคน
มาเลยมาเลยมามามา
และทันทีที่ขาเล็กๆของเขาเหยียบบนผืนดินได้ เขาเริ่มออกเดินตามเสียงหัวใจของตัวเอง เสียงที่พาเขาเดินไปข้างหน้าไปหาแม่ของเขา และภาพที่งดงามที่สุดของเช้าวันนี้ ก็คือวินาทีที่ลูกช้างน้อยเดินมาถึงจุดที่แม่ยืนรออยู่ แม่ที่ไม่เคยละสายตา แม่ที่ยังยืนเฝ้าอยู่ที่เดิมเสมอ และเมื่อทั้งคู่ได้พบกัน ไม่มีคำพูดใดๆจำเป็นเลยครับ เพราะแววตาน้ำเสียงและท่าทางของพวกเขาบอกทุกอย่างได้หมด มันคือความสุข มันคือความอบอุ่นและพลังบริสุทธิ์จากคำว่าแม่ลูก ที่ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ป่า ก็รู้สึกรักไม่ต่างกันเลย ภารกิจครั้งนี้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดอีกหนึ่งเคส แต่กลับจบลงด้วยรอยยิ้มและความทรงจำที่งดงาม
ต่อแขนต่อแขนต่อแขน ต่อแขนต่อแขน
เชือกของด้วยเชือกของด้วย เชือกของเอไว้ เชือกของเอไว้ ช่วยจับมือกันหน่อยเร็ว
จากจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ดูติดขัด สู่การหาทางออกด้วยสองมือที่ตั้งใจ สองมือจากหลายภาคส่วนจากหลายหัวใจ ที่ร่วมกันเป็นพลังอ่อนโยน สามารถอุ้มเด็กน้อยขึ้นมาจากสระน้ำได้สำเร็จ นี่แหละครับคือพลังบริสุทธิ์ที่เกิดจากความรักความเมตตาและความตั้งใจเพื่อสัตว์ป่า ผู้ไม่อาจพูดได้ ขอบคุณทุกหัวใจที่อยู่ในภารกิจเช้าวันนี้ ทั้งเจ้าหน้าที่จิตอาสาผู้นำชุมชน และทุกคนที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทำให้เช้าวันนี้กลายเป็นช่วงเวลาที่น่ารักอบอุ่นและเปี่ยมด้วยความหมายที่สุดอีกหนึ่งวัน ภาพสุดท้ายของเช้าวันนี้คือภาพที่อบอุ่นที่สุด เมื่อแม่ช้างและลูกน้อยค่อยๆประคองกันเดินกลับเข้าสู่ผืนป่าอีกครั้ง ไม่มีเสียงร้องไม่มีความวุ่นวาย แต่เชื่อว่าถ้าแม่ช้างและลูกของเธอพูดได้ เธอคงไม่ลืมที่จะเอ่ยคำว่าขอบคุณค่ะ ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนจากใจ และเราทุกคนก็คงจะยิ้มกลับไปพร้อมกับตอบเธอไปเบาๆว่า ไม่เป็นไรเลยจ้ะกลับบ้านดีๆนะ แล้วดูแลกันให้ดีล่ะ อย่าพาลูกมาเล่นซนแบบนี้อีกนะ ขอบคุณทุกๆการดูแลครับ